สวัสดีจ้า มื้อนี้ พามาเที่ยว วัดอังกฤษนะคะ UK นะคะเลยเอาบุญมาฝากจ้ามื้อนี้พระกำลังเพิ่นกำลังเทศน์เลย มื้อนี้ได้มาทำบุญกฐินค่ะ ต่อยอด บุญกฐินนำพระเจ้าจ้าได้เอาบุญเอา มาฝากด้วยจ้าเด้อเดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปข้างบนเพื่อจะไปดูบรรยากาศข้างบนนำหนึ่งจ้ะเนาะแล้วก็อาหารแปลก็พาเบิ่งแล้วล่ะเดี๋ยวแปลก็สิตัดต่อวิดีโอให้เด้อจ้าเด้อโอเคค่ะ มังกรนะคะ นี่คือเข้าไปข้างในนะก็จะเป็นใหญ่มากนะคะแล้วก็มี เดี๋ยวป๋าพาเข้าไปข้างในดีกว่าเนาะ จะได้เห็นเนาะ นะคะ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้เพราะว่ามาร่วมทำบุญ บุญกฐินบ้านเราเนาะประเพณี อันนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นมาข้างบนเนาะก็ซ้ำซ่าบ่มีคนหลายแต่จะเขาจะพาเพิ่นเดินอยู่ข้างล่างเพราะว่าสะดวกในการเดิน นี่ โอเคค่ะ ถอดรองเท้านะคะรองเท้าก็จะได้ถอดเนาะ เนี่ย อันนี้คือบรรยากาศข้างในนะคะก็จะเงียบนะคะเพราะว่าไอ้ พระเพิ่นสวดอยู่ข้างล่างจ้ะเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศนะคะอันนี้คือพระประธานเนาะ นี่ก็จะมาประมาณนี้ วัดอังกฤษนะคะวัดพระสิงห์นะคะ นี่ค่ะก็จะมี บรรยากาศอยู่ในวัดนะคะ นี่ค่ะ โอเค ข้างในก็จะมี จะมีอีกห้องหนึ่งนะคะเป็นห้องที่ สำหรับ พระท่านฉันนะคะฉันเพลหรือว่าฉันนี่แล้วก็ห้องครัวนะคะก็จะมาประมาณนี้เนาะสำหรับกาแฟก็มีนะคะมีสำหรับ บริการ
มันมีแต่กระดาษอันนี้นะ
ทุกคนนะคะ
กระดาษที่เขียนไม่มี
ที่มาร่วมทำบุญค่ะก็จะมีนี่ นะคะก็เป็นเหมือนก็มีได้ โอเคอันนี้คือ อันนี้โซนอยู่ข้างนอกนะคะก็จะกางเต็นท์ไว้เนาะเพราะว่าฝนตกเนาะ นี่ค่ะ นี่โซนนี้ก็จะมี ต้นวาสนา สวยมากๆเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราพาไปข้างล่างเนาะไปข้างล่างกัน เพราะว่าข้างบนก็ ประมาณนั้นค่ะแต่ข้างบนก็จะมี3ชั้นเนาะ เพื่อ ข้างพระเพราะว่าพระท่านนอนข้างบนค่ะ แต่ยังไม่ได้นั่งไหว้พระเลยนะ โอเคนี่นั่งแล้ว โอเคค่ะ นี่ค่ะ งานทางนี้ก็จะเป็นโซนของ อาหารเหมือนกันนะคะนี่อาหารเยอะมากขอบอกเลยว่ากับข้าวมีแต่แนวเป็ดแซ่บจ้ามึงจ้ะนี่ค่ะ สุดยอด นี่ค่ะกับข้าวเฮ้อซูเปอร์สตาร์นะคะนี่กับข้าวหลายค่ะจ้ะมีแต่แนวเป็ดแซ่บจ้า มีอย่างแน่นอนจ้ะ
จำได้อยู่นะแต่ให้แต่งงานแบบนี้ก็ยังจำได้เลยนะพี่แหวว
นั่นนั่น จ้า คนอุดรจ้าจ้าคนอุดรค่ะ เป็นยังไงสบายดีอำเภอโนนสะอาดจ้า
อันนี้อยู่อำเภอหนองหาน
ที่โอ้จ้านี่เห็นบ่คนพ่อไทยอุดรคือกันหลายคักจ้า
ไฮเคน ได้เห็นตัวจริงแล้ว
เป็นยังไงเป็นตัวจริงอ้วนคักกันมา
อ้วนกว่าเก่าหลายอยู่ได้ล่ะ
กินแต่พิซซ่า นี่เห็นว่าจ้านี่ค่ะน่ารักหลายค่ะขายจ้า FC น่ารักนี่ค่ะอันนี้กับเขาทางนี้คือ
นี่เขาทำช่องนะ
เหรอคะอ๋อช่องหยังช่องหยัง
PK Channel ที่ตามอยู่
PK Channel นะคะนี่ค่ะ
พี่แหวว ไม่เข้าไปคอมเมนต์หนูเลย
อ๋อช่วง
พี่แหววไม่ตอบคอมเมนต์หนูเลย
นานๆก็จะเข้าไปทีจ้ะ
10 บาท please Spring roll 10 บาท please
นี่ค่ะกับข้าว นี่ค่ะกับข้าวนะคะมีทุกอย่างเลยค่ะนี่ อันนี้คือโซนนี้คือโซนอะไรคะ
อันนี้คือโซนโรงทานค่ะ
กับข้าว โรงทานนะคะแล้วก็แต่ก็มี ช่วยใครมีจิตศรัทธาก็บริจาค
ใส่ตู้
โอเคค่ะนี่ค่ะก็คือใส่ตู้ค่ะนี่ประมาณนี้ค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะมีหลายอย่างหลายอย่างเอาทั้งไทยทั้งลาวน้ำอีสานน้ำกันเนาะ
บริจาค
<laughs> นี่จากกับข้าวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เดี๋ยวจะไปตามดูนะพี่แหวว
จ้าขอบคุณค่ะ
และอย่าลืมกด sub ให้หนูด้วย
จ้านี่เอาคนเอาพูดชัดๆว่าช่องอะไรนะ
อย่าลืมกด subscribe ให้ป้าด้วยนะคะป้าแก้ว UK นะคะใน PK Channel
ป้าแก้ว UK ค่ะนี่โอ เคค่ะ
PK Channel by ป้าแก้ว UK นะคะ
นี่ใครที่ยังไม่รู้จักป้าแก้วนะคะก็สามารถที่จะกดไปติดตามได้นะคะก็ดูช่องดูทำ YouTube เหมือนกันเนี่ยค่ะก็ประมาณแต่ว่าอยู่ในอังกฤษเนาะก็จะทำ
ช่องเล็กๆอยู่เลย
ค่ะขอกำลังใจด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า สวัสดีค่ะ เอาใคร
ปังปังปุริเย่นะคะ
ยังไม่รู้จักช่องสาวอีสานกับสามีฝรั่งก็เข้าไปติดตามได้นะคะ นี่กับข้าวหลายครั้งจ้ะสุดยอดอีหลีจ้ะอันนี้คือโรงทานนะคะอันนี้
อ้าวปีวัดหน้าข้าวหมดเร็วนะมีเคน
โรงทานแล้วก็จะมี
โอเคจ้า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 
นี่ค่ะ หลายครั้งจ้ะกับข้าวจ้ะ สุดยอดเลยหลายครั้งหลายเนี่ย
31 ก็ องค์ละนิดนะคะ
นี่ค่ะโอเคอันนี้ก็โซนข้าวนะคะ ข้าวแล้วก็อาหารมีทุกอย่างอีหลีจ้ะ โถบังดูจ้ะของหวาน ลองดู นี่จ้ะ โซนของหวานซาลาเปาก็มีนะคะ เห็นไหม ของหวานค่ะ บวชบักอื้อบวชฟักทองนะคะบักอื้อคือภาษาอีสานเนาะนี่ ขนมปัง ขนม โอ้ยผลไม้เพียบเลยค่ะ นี่ เยอะแยะมากมายสุดยอดอีหลี อันนี้คือ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปนั่ง ไหว้พระนิดนึงเนาะ อันนี้คือนี่ค่ะทุกคนกำลังไหว้พระกัน โอเคจ้าจบแค่นี้นะคะ เพราะว่านี่ทุกคนกำลังไหว้พระกันจ้ะ ตอนนี้ยังแจกฟรีอยู่นะคะสำหรับฮาโลวีนนะจ๊ะเด้อนี่ <laughs> โอ้ยอยากให้หลานมาได้ปะ <laughs> อันนั้นแจกฟรีด้วยใช่ไหมนั่น ฟรีไหมครับนั่น
แจกฟรีไม่ได้ อันนี้แจกฟรีไม่ได้นะ
ฟรีไม่ได้นะ
อันนี้แจกฟรีไม่ได้
ดูดูดู
อันนี้แจกฟรีไม่ได้ อันนี้ของรักของหวง
กองละกองละโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ละ โอเคค่ะ มาดูโซนนี้นะคะโซนนี้คือ โซน ถวายสังฆทานนะคะสำหรับถวายผ้าไตรจีวรนะคะ เสียงจะดังนิดนึงพระกำลังสวดเลยนะคะเราก็จะถ่ายวิดีโอ
วัดพระสิงห์นะคะสวัสดีค่ะ นั่งเลือกหาที่นั่งได้เลยนะคะ
ค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้คือ ไม่ยังไม่นั่งถ่ายวิดีโอก่อนนี่ค่ะพระ มีหลายองค์มากนะคะ มีหลายรูปมากค่ะหลายรูปเนาะก็ผิดด้วยค่ะเด้อมีหลายรูปมากเลยค่ะ ดูมีอยู่โอเคค่ะ เดี๋ยวแปล พาดูรอบๆนะพระกำลัง อันนี้คือต้นกฐินนะคะ สามารถที่จะทำบุญได้ค่ะ นี่ โอเคค่ะ